ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชาวขอนแก่นเริ่มไม่เชื่อมั่นรัฐบาลแถลงดิจิตอลวอลเล็ตไม่ชัดเจน ก็อย่างที่ทราบนะครับว่านะครับโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาลเป็นนะครับเรือธงของรัฐบาลแต่นะครับอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ถ้าเราดูตามข้อมูลและตามข่าวสารว่านะครับการดิจิตอลเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนอะไรการที่ข่าวที่ออกมาเหมือนกับว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วมีความคืบหน้าแล้วมีอะไรแล้ว แต่นะครับสิ่งที่สังคมตั้งคำถามและประชาชนตั้งคำถามว่าเงินเอามาจากไหนและสุดท้ายแล้วจะแจก50ล้านคน นะครับบอกว่าทุกคนที่มีบัตรประชาชน16ปีขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีเงื่อนไขว่าต้องไปลงทะเบียนเท่านั้นหรือเปล่าถึงจะได้คือถ้าใครไม่ไปลงทะเบียนก็ไม่ได้มันก็จะทำให้หลายๆคนอาจจะนะครับไม่รู้หรือเปล่าหรือหลายๆคนอาจจะลงทะเบียนไม่เป็นหลายๆคนอาจจะไม่ได้หรือเปล่าสำหรับคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่คนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยเขาอาจจะเข้าไม่ถึงข้อมูลเหล่านี้หรือเปล่านะครับ คนขอนแก่นเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจหลังรัฐบาลแถลงคืบหน้าดิจิตอลวอลเล็ตทั้งยังปรับปรุงเงื่อนไขรายการสินค้าต้องห้ามเพิ่มขึ้นไม่สามารถใช้เงินในโครงการซื้อได้ 11 กรกฎาคม 257 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นภายหลังจากที่รัฐบาลโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง ได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตหรือดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้โดยมีเงื่อนไขต่างๆที่ประกาศออกมาโดยผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่นะครับที่ตลาดสดบางลำพูครับเขตเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งพบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นกับรัฐบาลชุดปัจจุบันและคาดหวังใดๆกับชุดปัจจุบันแล้วนะครับก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นกับรัฐบาลชุดปัจจุบันและไม่ได้ความคาดหวังใดๆกับรัฐบาลแล้วนะครับนายสำเริงรอดทองอายุ 46 ปีชาวจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าส่วนตัวไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะทำได้ซึ่งหากจะมองว่าโอกาสที่จะทำได้มีแค่ 10% ซึ่งในระยะแรกนะครับอาจจะเชื่อมั่นอยู่ตามนโยบายที่แถลงออกมาแต่เพราะระยะเวลาผ่านมานานจึงคิดว่าไม่น่าจะได้การลงทะเบียนก็ยังมองว่ายากอยู่ถ้าจะลงทะเบียน10คนก็คงจะผ่านเพียงแค่คนเดียวโดยเฉพาะปัญหาเล็กน้อยนะครับเรื่อง ใบหน้ากับบัตรประชาชนไม่ตรงกัน ส่วนงบประมาณล่าสุดบอกไม่ใช้เงินธกส.แล้วยิ่งมองให้เห็นความเสี่ยงขาดความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆหลายภาคส่วนแทบจะมองไม่เห็นจนทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นและไม่คาดหวังเม็ดเงิน เม็ดเงินต่างๆที่จะเข้ามาก็ตัดออกไปหมดนะครับอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือในด้านการค้าการขายให้พออยู่ได้นะครับเพราะไม่ว่าที่ไหนก็บ่นกันเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายสูงข้าวของแพงเงินจากการค้าการขายน้อยกว่ารายจ่ายขณะที่นายฉัตรชัย เจ้าวันอายุ 65 ปีชาวจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้ดำรงตำแหน่งมาพอสมควรแล้วบอกว่าจะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาททุกคนแต่ผ่านมาแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะได้หรือช่องทางที่จะนำเงินมาให้บอกว่าจะนำเงินมาจากแหล่งที่นี่นะมาล่าสุดนะครับกับเฉพาะธกส.ก็ไม่เห็นจะมีความสำเร็จจนตอนนี้ไม่เชื่อว่าจะสามารถทำได้แม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถทำได้เพราะบอกชัดเจนว่าจะนำเงินมาจากส่วนไหนประชาชนตอนนี้อยู่อย่างยากลำบากโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่เห็นจะแก้ปัญหาได้นะครับเป็นรัฐบาลควรจะนำเงินมาปล่อยกู้ ให้สามารถแก้ปัญหานิดๆหน่อยๆให้พออยู่ได้ไปก่อนคนละ 2-3 หมื่นบาทจากแบงก์ต่างๆก็ยังดีแต่ตอนนี้รถก็โดนยึดค้าขายก็ย่ำแย่หมดไปทุกอย่างนะครับส่วนตัวเองนะครับไม่มีความเชื่อมั่นรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากประชาชนตนเองมองว่าอีกอย่างคือนายกรัฐมนตรีไม่ได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนเลยอยากให้มองหานโยบายใหม่ๆเข้ามาหาเม็ดเงินเข้ามาให้ประชาชนกู้เพราะกู้ก็ต้องส่งคืนอยู่แล้วนายฉัตรชัยกล่าวต่อว่านะถึงแม้วันนี้จะมองว่ารัฐบาลของลุงตู่ยังดีกว่าเพราะให้มาเรื่อยนะครับน้ำมันก็ลดเงินก็ได้จากโครงการแต่รัฐบาลนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันบอกจะลดก็ลดได้เพียงแค่เดือนเดียวสังเกตได้จากข้าวของในตลาดแพงทุกอย่างกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่เคยส่งคนมาดู ยิ่งมาเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ไม่มีความมั่นใจว่าจะได้รับเงินตามนโยบายนี้แต่อย่างใดอันนี้ก็คือเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้พยายามแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับ